สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับสำหรับในวันนี้ครับก็ต้องบอกว่ามีอัปเดตใหม่นะครับในเรื่องของ Selection กับ Secret Pack นะครับที่กำลังจะเข้ามาในวันพฤหัสนะครับหรือก็คือวันที่ สิบ เมษายนนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างแต่บอกเลยว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้น ก่อนจะไปเข้าคลิปกันครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับต้องบอกว่า Selection Pack นี้ครับ Onslaught of Emperor ครับผม ก็จะเป็นของเสริมนะครับ คล้ายๆกับโลกจริงเลย จะเป็นของเสริมของ Centurion นะครับ Memento แล้วก็ Vaalmonica นะฮะที่เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตธีมใหม่นะครับ นั่นคือ Primite นั่นเอง ซึ่ง Engine Primite เนี่ยจะเป็น Engine ที่เข้ามาเสริมทำให้ตัว deck อย่าง Blue Eye นะครับขึ้นมาเป็น tier หนึ่งเลยนะฮะขึ้นมาเป็น tier หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าในเกมตอนนี้เนี่ย Primite รัดมาค่อนข้างจะไวนะครับ Blue Eye ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับผมสำหรับ Primite ที่ Blue Eye จะเอามาใช้นะครับผมจะขออ้างอิงจากเว็บนี้แทนนะครับผมในเรื่องของนี่ฮะอ่ะจะเป็นทางด้านของนี่เลยเอาคร่าวๆนะครับ ก็จะ range ประมาณนี้นะครับ Primite ที่ตัวของ Blue Eye จะใช้นะฮะหลักๆเลยเนี่ยทุกคนหลักๆเนี่ยให้ไปดูกันที่ตัวนี้ครับผม Primite Dragon Eater Beryl ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลย ตัวนี้บอกว่าเมื่อ normal summon มานะครับ สามารถเซตเวทกับดัก Primite จาก deck มาได้ แล้วก็สามารถที่จะ tribute ใบนี้นะครับ เป็น cost เพื่อโม่มอนเหลืองจาก deck ลงหลุมนะครับ แล้วก็ในช่วง Standby Phase ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีมอนเหลืองในหลุมหรือ field สามารถเอาการ์ดใบนี้จากหลุมกลับขึ้นมือได้ เห็นไหมครับทุกคนว่ามันเป็น engine ที่สามารถที่จะเซตได้ ทีนี้ไม่จะเซตอะไรล่ะนะครับผม มันจะเซตตัวของเวทใบนี้ครับ ตัวของ Primite Lorry Load ตัวเนี้ยเมื่อแปะนะครับ search Primite การ์ดจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็มีเทคสองครับประกาศมอนเหลือง หนึ่งตัวนะครับ special มอนเหลืองตัวนั้นจากมือ deck หรือหลุมก็ได้ แต่ว่าทั้ง turn หลังจากที่ใช้เอฟเฟกนี้ไปนะครับ monster effect ที่ special summon มาจะไม่สามารถสั่งใช้เอฟเฟกได้นะครับผมใน turn นี้นะ แต่คุณผู้ชมเห็นว่าแค่ประกาศมอนเหลืองเราก็รู้แล้วว่าต้องประกาศ Blue Eye นะครับผมเนี่ยแหละคือความเก่งแล้วทุกคนดูครับมันเป็นมังกรนะครับสี่ดาวเท่ากับว่าตัวของ Primite Dragon Eater Beryl สามารถเอาไปลิงก์หนึ่งขึ้นเป็นตัวของ Spirit with Eye of Blue ได้นะครับ normal มาแปะใบนี้ก่อน ส่วนใบนี้หงายปุ๊บ เราจะ search เป็นเวทนี่ครับ ที่ชื่อว่า Drill Beam Drill Beam เนี่ย โชว์ Primite การ์ดหนึ่งใบหรือมอนเหลือง หนึ่งตัวครับ ที่อยู่บนมือนะครับผมหรือว่าถ้าเราควบคุมนะครับผมมอนเหลืองที่มีเวลห้าหรือมากกว่าบน field เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับจากนั้นจิ้มการ์ดหนึ่งใบบน field ครับ negate effect เสร็จแล้ว banish ทิ้งเลยนะครับเท่ากับว่าถ้าเรามี Blue Eye บนบอร์ดหรือเรามี Primite การ์ดบนมือเนี่ยแค่โชว์บนมือปุ๊บนะครับผมใบนี้ใบการ์ดอีกฝั่งได้เลยนะครับการ์ดหงายหน้าได้หมดเลยนะครับใบเสร็จแล้ว move ทิ้งด้วย นั่นแหละคือความเก่งทำให้ deck Blue Eye ขึ้นมาก้าวกระโดดเลย นั่นคือตัวของ Drill Beam นะครับแล้วตัวนี้ถ้าเราควบคุม Primite monster หรือพูดง่ายๆถ้าเรามีไอ้นี่อยู่บน field อ่ะมันกลับมาเซตได้จากหลุมทุก turn นะครับใช้เสร็จนะใช้เสร็จปุ๊บเอาวนกลับมาเซตใหม่ turn หน้าเปิดอีก อีกฝั่งโดนเน move ทิ้งเน move ทิ้งเน move ทิ้งทุก turn แบบนี้ไงก็เล่นลำบาก แล้ว Blue Eye เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องหาเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องไปจั่ววัดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดด้วย Primite Dragon Eater Beryl นะครับเอาไปลิงก์เป็นลิงก์หนึ่งเสร็จก็ เล่น Blue Eye ปกตินะครับ synchro เก้าดาวเสร็จ turn หน้าอยู่ในหลุมนะครับ standby phase เรากลับขึ้นมือ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามี Blue Eye แล้วในหลุมหรือ field เอากลับขึ้นมือเลย normal ใหม่เอากลับขึ้นมือ normal ใหม่ เห็นไหมฮะ อันนี้แหละครับที่ทำให้ตัว deck Blue Eye ขึ้นมาเป็น top meta นะครับ Engine Primite ครับ ถ้าใครเล่น Blue Eye ก็ควรจะมีติดไว้นะครับ อ่ะ ถัดไปครับจบไปครับสำหรับ Primite Engine ของเสริมครับ Memento มาหลักๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวฟิวชั่นใหม่มาแล้วก็ตัวใน main deck ก็มีมาเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวแกะสั่งฟิวชั่นนะครับ Memento เนี่ยเอาตัว key หลักก่อนแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองหา Memento ให้ดูนะครับ ถ้า Memento เนี่ยคุณผู้ชมได้ตัวใหม่มานะครับ นี่เลย จะเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ โครงกระดูก อ่า Creation King ตัวนี้เมื่อลงครับ โม่สามนะครับ โม่ Memento การ์ดสามใบ สังเกตว่า Memento มันเป็น deck ที่ต้องโม่หลุมให้ได้เยอะเพื่อที่จะใช้เทคต่อในหลุม หรือเพื่อเอามาเป็น cost ในการเก็บเรียกตัว ห้าพัน นะครับ มันต้องเก็บ ห้า ชื่อต่าง ตัวนี้ลงมาโม่สามเลย และตัวเนี้ยนะครับ banish ตัวเองจากหลุมเพื่อ search เวท field ได้ แล้วก็มีเทคด้วยก็คือมันจะเป็น interrupt ได้ครับ สามารถจิ้ม Memento monster เรากี่ใบก็ได้ แล้วก็ยิงการ์ดอีกฝั่งตามจำนวนที่จิ้มไปทั้งหมดนะครับทำลายทั้งหมดทิ้งหมดเลยทั้งฝั่งเราแล้วก็อีกฝั่งนะครับ เห็นไหมมีระเบิดบอร์ด มีโม่ deck ให้ แล้วก็มี search field ให้นะครับ ตัวฟิวชั่นตัวใหม่เลยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับ Memento ทีนี้มันมีตัวใหม่ตัวนี้ด้วย ตัวของชิปปี้หรือว่าแกะนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยฟิวชั่นข้าม turn ได้อีก ปกติ Memento fusion ข้าม turn ต้องใช้เวทฉับพลันนะครับในตัวฟิวชั่น แต่ตัวนี้นะครับมันบอกว่ามันสามารถที่จะนะครับผมถ้าเกิดว่า turn เนี้ย monster เราถูกทำลายโดยการ์ดเอฟเฟกซึ่ง Memento มันยิง deck ตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ special การ์ดนี้จากมือแล้วก็สั่งฟิวชั่นได้นะครับผมอ่าสั่งฟิวชั่นได้เมื่อมันลงมานะครับแล้วก็ถ้ามันนี้ถูกทำลาย by battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถโม deck ได้นะครับอันนี้โคตรเก่งเลยนะแล้วก็จะมีตัวของอากิฮิรอนด้วยนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่เรียกว่ามันเก่งเพราะว่าตัวของฟิวชั่นใหม่เนี่ยแหละครับทำให้ Memento ขึ้นมาเป็นอีกหนึ่ง meta ระดับ tier A เลยนะ ผมใช้คำว่า tier A ได้เลยนะครับผม tier A ถึง B ได้เลยนะ B บวกถึง A ประมาณนี้เลยนะฮะที่ให้ไปอ่ะ Vaalmonica ครับ ขอไวๆแล้วกัน deck นี้ฮะ มีของเสริมใหม่ลิงก์สองครับ แต่ก็เฉยๆเหมือนเดิมครับ deck ไม่มีอะไร วาร่านะครับใช้ Vaalmonica สองตัวครับ แต่ต้องมี Vaalmonica monster ที่เป็นลิงก์ด้วยนะครับผมไม่รับผลนะครับ ยกเว้น Vaalmonica การ์ดครับ ถ้าเกิดเรามี Resonance Counter สอง หกเม็ดหรือมากกว่านะครับ ตัวนี้ตีได้เพิ่ม หนึ่งครั้งนะครับ ตามจำนวนเลเวลสี่ Vaalmonica monster เราควบคุมนะครับผมก็คือน้องสี่ดาวตัวแรกนั่นแหละนะครับน้องสี่ดาวตัวเนี้ยเซเลทริสนะครับแล้วก็หนึ่งครั้งต่อ turn ครับ ถ้าอีกฝั่งจะ special summon monster นะครับ จะ negate summon ได้อารมณ์คล้ายๆกับพระเจ้าครึ่งนะครับ แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ จากนั้น move remove นะครับ ตัวของ resonance counter บน field เรา สาม เม็ดออกนะครับผม อ่ะ ก็เรียกว่าเสริมเข้ามานะครับ เสริมเข้ามา แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีกับดักเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ Vaalmonica เอาจริงก็ใครที่ชอบน้องก็เล่นได้ แต่ว่าถามว่า deck เก่งไหมก็ต้องตอบตรงว่ายังไม่เก่งนะครับ มีกับดักเคาน์เตอร์ มีกับดักต่อเนื่องมาใหม่นะครับ แต่มาดูอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยของดีเลยจะเป็นทางด้านของ Centurion นะครับ Centurion เนี่ยได้ key หลักมาแล้ว ได้ synchro ตัวใหม่หนึ่งตัว แล้วก็ได้ tuner ใหม่หนึ่งชื่อครับทำให้ตอนนี้ Centurion กลายเป็น deck ที่เล่นได้ดีเลยนะครับนี่จะมาเป็นตัวของ Primera Primus นะครับตัวเนี้ยเป็น แปด ดาวที่เป็น tuner ด้วยนะครับเมื่อใบนี้ลงมา search Emblema นะครับก็คือพูดง่ายว่า search เวทนี่ Emblema of O เลยแค่นี้ก็เก่งแล้ว แล้วก็ถ้า face up Centurion card ของเราออกจากสนามโดยการ์ดเอฟเฟกของคู่แข่งนะครับถ้าเป็นนี้ในหลุมสามารถ special มันกลับมาใหม่ได้นะครับผมอ่าแล้วก็นี่คือ key หลักของ Centurion ตัวใหม่ครับเรียกว่าเป็น tuner นะครับอีกหนึ่งตัว ตัวเนี้ยเมื่อมันกระโดดลงมาถ้าเรามี Emblema card แล้วก็ Centurion card ในหลุมครับเราจะจั่วหนึ่งได้นะครับผมอ่าแล้วก็นอกนั้นก็เอฟเฟกเหมือนกันก็คือมันกระโดดมาได้นะครับแปะเป็นกระดักตัวนี้แล้วกระโดดมา แต่ว่าตัวของ a t r i เนี่ยมันบอกว่าถ้าการ์ดนี้ที่เราควบคุมถูกทำลายนะครับผมเอ้ยขออภัยถ้าการ์ดนี้ที่เราควบคุมจะถูกในการใช้เป็น Synchro Material สามารถนับว่ามันจะเป็น tuner หรือ non-tuner ก็ได้ เพราะงั้นไอตัว a t r i เนี่ยสามารถที่จะนับได้เลยครับว่าจะเป็น tuner เอง หรือว่าเป็นตัว non-tuner ก็ได้นะครับเลยทำให้ deck เก่งมากนะแล้วก็อนาคตอันไกลก็จะมีตัวของ Centurion Chimeria ขึ้นมานะครับอันนี้ก็มีมาอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับจะมีใช้แค่นี้ก่อนนะฮะเป็นตัวของ Primera Primus กับตัวของ a t r i ครับสองใบที่จะเข้ามาอย่างแน่นอน ซึ่งเก่งนะครับแต่ใช้แค่ตัว a t r i เนี่ยใช้หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของ Primera Primus เนี่ยใช้ประมาณไม่เกินสองใบนะครับให้เก็บไว้อ่ะ ต่อไปครับปลาปลา Surfacing Big Jaw เนี่ยอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอนาคตเนี่ยดีมาก เพราะว่าอนาคตเนี่ยตัวของไรเซลเข้ามาเอาจริงตัว Big Jaw ก็เอาไปใช้เล่นเหมือนกัน ส่วนใครที่เล่น deck ปลาเล่น deck น้ำอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือเก็บไปได้เลยนะครับผมเอาไปใช้ได้เลยตัวของ Big Jaw เนี่ยมันเป็นตัวที่นะครับมันสามารถที่จะ normal และ search เพื่อนมาได้ แล้วมันจะมีเพื่อนโดดต่อนะคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหมอ่ามันมีเพื่อนโดดต่อให้นะครับซึ่งมันก็ทำสี่บวกสี่นะครับผมสี่คูณสี่ X C ขึ้นมานะครับพอ X C ขึ้นมาก็ถ้าในอนาคตเป็นไรเซลก็จะขึ้นเป็นตัวของ Duo Dive ได้หรือตัวอื่นได้นะครับหรือว่าจะไปเล่น route สายตัดมือก็จะเป็นอีกหนึ่ง key หลักเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงไอตัวของ Big Jaw เนี่ยด้วยความที่จะเป็นสี่ดาวธาตุน้ำนะครับมันมีการ์ดในการ search หาพวกมันได้นะครับผมนั่นคือตัวของ Seven Tachyon ที่มันเข้าเกมมาแล้วนะครับโชว์ Number Xyz Monster ที่อยู่ระหว่าง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับมันจะมีอยู่ที่เป็น rank สี่นะครับธาตุน้ำอ่าโชว์ไปมันก็จะได้นี้มา หรืออาจจะเป็นตัวของเผ่าปลานะครับก็จะได้มาเองนะฮะในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆครับแล้วก็อีกหนึ่งใบที่เก่งนะครับตัวของ Necrocrypt Princess ไอ้นี่เอามาทำอะไร อันเนี้ย Contact Fusion ได้เลยนะครับโดยการส่ง monster หนึ่งตัวนะครับอ่าที่ถูกสวมอยู่ใน monster card กับ monster เผ่ามารหนึ่งตัว แค่พูดแค่นี้ก็รู้แล้ว คืออะไรทุกคนมันคือ Engraver ถูกไหมมันคือ Engraver สวมกับลิงก์หนึ่งมันนั่นแหละนะครับ Engraver แปะลิงก์หนึ่งนะครับ ไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นจับรวบมาเลย ขึ้น Necrocrypt Princess เลยนะครับ แล้วก็จะมีเทคก็คือถ้าเรามี monster ถูกส่งจากมือลงหลุมเพื่อ activate การ์ดและสั่งการเอฟเฟกนะครับ เราสามารถจั่วหนึ่งได้ ส่วนใหญ่ใช้จั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกหนึ่งก็คือ equip มาแล้วก็บวก ห้าร้อย อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ทีนี้หลายคนถาม เอ้า Necrocrypt Princess มันเข้ามาแล้วเก่งไง นึกภาพตาม สมมุติ normal normal นะ normal Lily นะ ในเกมตอนนี้เลยครับ normal Lily นะ ลิงก์หนึ่งนะครับ Requiem ถูกไหม นึกภาพตามนะลิงก์หนึ่ง Requiem ครับ กด Requiem แซกสเปนเกเวอร์ ถ้า ไม่มีการ์ดต่อเพราะ normal ไปแล้วทำไงครับ ก็เหลือแค่ Engraver อย่างเดียว ถูกปะ เพราะเสีย normal ให้กับเลอรี่แล้วไง ไม่ได้เปิดด้วย Fiendsmith ไม่ได้ทิ้ง search เวทนะครับ เปิดด้วย normal เลอรี่เฮ้ยทำไงต่อ ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราเอาแค่เอาลิงก์หนึ่งในหลุมมาแปะให้ Engraver เสร็จปุ๊บ จับรวบขึ้น Neoquiz Princess เลยมันเป็น หก ดาว อ่า เป็น หก ดาว พอเสร็จ Engraver ในหลุมก็จะเตะเพื่อนขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง เราก็จะมี Neoquiz Princess หก ดาวตัวหนึ่งกับ Engraver อีกตัวหนึ่งบนบอร์ด แค่นี้เอาไปทำอะไรต่อได้ครับ อ่ะลิงก์สองก็ได้ หรือจะหกบวกหก นะครับ อยู่ที่ว่ามือถืออะไรต่อนะครับ ถ้าเล่นเซ็งไอมีบอลไฟก็ต่อค่อยว่ากัน ถ้าไม่มีก็ลิงก์สองก่อน สั่งฟิวชั่นเรียกลาคิโมซ่าชุบต่อเล่นต่อได้นะครับหกบวกหกทำ patch ใหม่ทำไปทิปไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นตัวอื่นแทนนะครับ แต่ว่าจะเก็บ สาม เรียกตัวของดิซาแรก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีครับทำให้มันเล่น one card ได้เลยตอนนี้ไม่ว่าจะเปิดด้วยน้องเลอรี่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า patch หน้าถ้าเกิดว่า Fiendsmith น้องลาครีมาหรือว่าน้องเทียเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าเนี่ย นะครับมันจะทำให้เล่น one card เลยไม่ได้ เพราะว่าถ้าน้องเทียเข้าเอาจริงก็สะดวกไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่ากดลิงก์หนึ่งแซกจะเรียกแต่ตัวนี้แล้วเพราะตัวนี้มาแล้วก็โม่ตัวผู้ชายนะครับ Engraver แต่พอน้องยังไม่เข้าปุ๊บพอมีตัวนี้มาก็ไม่ใช่ปัญหาและแบบที่ผมอธิบายไปตะกี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของเดือนนี้นะฮะผมใครมีคำถามถามมาที่ใต้ล่าง description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบให้ ถ้าเกิดว่าในผมไม่ได้ตอบเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาตอบให้เองนะครับผมโอเค ขอบคุณมากครับสำหรับอัปเดตในเดือนนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันวันที่เกมอัปเดตมาฮะ